นี่ทั้งเบิดในพื้นที่จักไร
ทั้งหมดนี่จะมี12ไร่ครับ
12 ไร่
แม่นครับผม
โอ้
แล้วก็จะมีมะขุดสาเลข8สาเลข0
ครับ
แล้วก็คลองรอบพื้นที่ครับผมตอนนี้จะเหลือ เฮ็ดนาอยู่ประมาณ5ไร่ครับผม
ประมาณ5 ไร่
พอรถไถเพิ่นมาไถเพิ่นคิดว่าเหลือแค่5ไร่
ครับ
ครับผมที่เฮ็ดนาครับ
อ๋อ ในห้องมีซื้อสวนมันบ่ได้อยู่ในเสือนี่
แม่นครับผม
สวนจังไหนครับสวนเนี่ย
บ้านสวนป่านาณะครับผม
ครับผมที่มาที่ไปของซื้อสวนเนี่ยเป็นยังไง
อ๋อบ้านสวนนี่ก็คือว่าอนาคตเนาะครับสิมาเฮ็ดบ้านอยู่นี่เป็นบ้านสวนไหมครับ
ครับ ครับ
บ้านอยู่ไฮแรกไฮนาไฮแรกติดถนนครับผมก็จะมีบ้านก็มีสวน ของอยู่ของกินนะครับ
ครับ
แล้วก็ป่าก็จะมีโซนข้างหลังก็จะมีป่านะครับ
อ๋อ
เป็นป่าไม้ กับนานะนาเขาก็มี
หน้ากับมี
ครับนานี่คือชื่อภรรยาครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เจ้าของบ้านสวนป่านาณะนะครับผม
ครับผม
สวัสดีครับผมน้องขานะครับผม วันนี้มีโอกาสดีได้มาเยี่ยม ชมสวนของน้องขาครับเป็นครั้งที่2แล้วเนาะ
ครับผม
โอ
ในรอบปีนะค้รับปีที่แล้วก็มาช่วงนี้แหละครับผม
ในรอบปี ครับผมเป็นยังไง
ก็เปลี่ยนแปลงไปหลายอยู่ครับต้นไม้หมู่ใหญ่
ครับ
ก็มีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงนะครับผม
ครับ
ต้นไม้กับหมู่ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีหลายครับ หมู่ปลูกไม้ก็มีคือเก่าครับผมปลูกเรื่อยๆครับ
อ๋อ ครับผม อันนี้นี่จักปีแล้วน้องนะเอ้ยน้องขา
โซนนี้มันประมาณ3 ปีครับผม
3 ปีแล้ว
ครับไอ้สักรุ่นนี้ครับรุ่นนี้3 ปี
ครับ
แล้วก็โซนทั้งปุ่นก็จะมีอยู่ปลูกไม้ก็มีครับผม
อ๋อ
ปีที่แล้วก็ปลูกไม้ก็มี
ครับ
ปลูกมาเรื่อยๆไหมครับ
มาที่นี่นี่เห็น มีซื้อสวนมันบ่ได้อยู่ในเสือนี่
แม่นครับผม
สวนจังไหนครับสวนเนี่ย
บ้านสวนป่านาณะครับผม
ครับผมที่มาที่ไปของซื้อสวนเนี่ยเป็นยังไง
อ๋อบ้านสวนนี่ก็คือว่าอนาคตเนาะครับสิมาเฮ็ดบ้านอยู่นี่เป็นบ้านสวนไหมครับ
ครับ ครับ
บ้านอยู่ไฮแรกไฮนาไฮแรกติดถนนครับผมก็จะมีบ้านก็มีสวน ของอยู่ของกินนะครับ
ครับ
แล้วก็ป่าก็จะมีโซนข้างหลังก็จะมีป่านะครับ เป็นป่าไม้
อ๋อ
กับนานะนาเขาก็มี
หน้ากับมี
ครับนานี่คือชื่อภรรยาครับผม
อ๋อว่าง่ายๆว่านี่เอาซื้อทั้งบ้านทั้งสวนทั้งป่าทั้งหน้า
ครับผม แม่นครับ
มาอยู่นี่หมดเลย
สิมารวมกันอยู่นี่หมดเลยครับผม้
โอ ที่สำคัญก็คือ เจ้าของพื้นที่ก็คือ
นะครับผม
นะ
<laughs> แม่นครับผม
อ๋อภรรยานี่ขาดบ่ได้เนาะ
ขาดบ่ได้ครับผมขาดบ่ได้เลยนี่
ครับ โอ้เอาทบทวนให้พี่น้องฟังแหน่ว่า แปลงนี้ทั้งเบิดในพื้นที่จักไร
ทั้งหมดนี่จะมี12ไร่ครับ
12 ไร่
แม่นครับผม
โอ้
แล้วก็จะมีมาขุดสาเลข8สาเลข0
ครับ
แล้วก็คลองรอบพื้นที่ครับผมตอนนี้จะเหลือ เฮ็ดนาอยู่ประมาณ5ไร่ครับผม
ประมาณ5 ไร่
พอรถไถเพิ่นมาไถเพิ่นคิดว่าเหลือแค่5ไร่
ครับ
ครับผมที่เฮ็ดนาครับ
อ๋อ ในของรูปเฮานี่มันเป็นรูปพื้นที่นี่เป็นรูปอีหยัง
พื้นที่เบิ่งจากภาพด้านสูงนะครับมันจะเป็นปืนยาวไหมครับ
อ๋อ
จะเป็นลำปืนยาวจะมีด้ามปืนฝั่งนี้จะเป็นด้ามปืน
ครับ
ยาวไปจะเป็นท้ายปืนไปครับผม
ครับ
จากภาพด้านสูงใหญ่ประมาณนี้ครับ
อ๋อยาวไปตามลำห้วยเลยแม่นบ่
แม่นครับผมยาวไปน้ำห้วยเล้ยครับ
โอ ส่วนด้านนี้ติดถนนดิ
แม่นครับตัวนี้ติดถนนที่ลงมาจากบ้านนาเชือกครับผม
ครับ
ลงคลองมาก็จะติด
ครับ
ทั้งหน้าเลย
ครับ พื้นที่หม้องนี้เป็นหน้าโคกหรือว่าเป็นหน้าลุ่ม
เป็นนาทงครับ
หน้าทงติ
แม่นครับผมนาทงครับ
ปกตินี่ก่อนที่เฮาสิมาเฮ็ด เกษตรผสมผสานหรือว่าโคกหนองนาเนี่ยเฮาเฮ็ดหยังมาก่อน
แต่ก่อนจะเฮ็ดนาหมดเลยครับ
เฮ็ดนามาหมดเลย
12ไร่นี่จะเฮ็ดนาหมดเลยครับ
ครับ
แต่คันเฮ็ดนามาแล้วมันก็ สมมุติเฮาเฮ็ดขายได้เงินขายข้าวได้ 40,000 บ่ครับ
ครับ
แต่ปีนั้นเฮาก็ลงทุน 40,000 ด้วยกันจังซี่ไหมครับ
ครับ
ก็เลยคิดกับเมียว่า เฮ็ดจั่งใดเฮาสิเอาพื้นที่นี้ให้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้จังซี่ไหมครับ
ครับ
ก็ดีกว่าเฮา มันเฮ็ดก็บ่มีอันกำไรไหมครับ
ครับ
ก็เฮาก็บ่ได้ดูถูกชาวนาที่ว่าเฮ็ดแล้วจังซี่ไหมครับแต่ว่าเฮาก็ ลดพื้นที่ทำนาลงไหมครับ ลดพื้นที่ทำนาลงเฮาก็มาขุดสาเฮาก็มีป่าไหมครับ
ครับ
ต้นไม้กอไผ่หมู่นี้ก็มีหน่อให้กินจังซี่ไหมครับ
ตอนเฮ็ดนานี่ได้ผลผลิตบ่ได้ข้าวงามบ่
ก็งามอยู่ครับผม
ข้าวงามอยู่บ่ติ
เพราะว่าเฮามีน้ำใช้ตลอดไหมครับ
อ๋ออ๋อมีห้วยเนาะ
น้ำเฮาจะติดห้วย แม่นครับผม
อ๋อมีน้ำใส่ตลอดบ่ต้องห่วงเลยเพราะว่ามีระบบชลประทาน
ครับเรื่องน้ำนี่บ่ต้องห่วงมีแต่สิหลายเกินครับผม
มีแต่สิหลายเกิน
แม่นครับ
โอ้นี่อิจฉาได้พี่น้องมีคนมีต้นทุนหลายกว่าพี่น้องนะครับ บัดนี้นี่ จุดเปลี่ยนของเฮานี่จะเฮ็ดจังได๋ได้มาเฮ็ดเกษตรผสมผสานหรือเฮ็ดโคกหนองนานี่
มันจะจุดเปลี่ยนเลยคือ ปีใดกับปีที่ว่าโควิดมาไหมครับ
ปี63
แม่นๆครับประมาณนั้นแหละ
ครับ
ก็เลยมานั่งเบิ่งพื้นที่นะเฮ็ดไปแล้วเฮาก็ เขาเอิ้นว่าไงล่ะมันบ่มีกำไรในการมื้อนี้เนาะ
ครับ
แล้ววันนี้ต่อไปข้างหน้า บ่แม่นบ่ได้อะช่วงโควิดมาพอดีพร้อมปึ๊บ
ครับ
เฮาก็เลยคิดว่า คันเฮาบ่ได้เฮ็ดงานขายเสื้อผ้ากีฬาหรือว่าเฮ็ดงานที่เฮาประจำเฮาอยู่
ครับ
เฮาสิมาเฮ็ดอีหยังอยู่บ้านจังซี่ไหมครับ
อ
ก็เลยคิดืว่ามันต้องมีแบบคือเป็นแหล่งอาหารบ่ครับ
ม ครับ
ต้องเป็นแหล่งอาหารสักหม่องหนึ่งอยู่บ้านเฮาก็เลยมามองทำเลตรงที่เฮามีที่นาอยู่นี่ครับก็เลยมาขุดสาปลูกต้นไม้
ครับ
ของอยู่ของกินไว้จังซี่ครับประมาณนี้
ครับ อ๋อคือเฮาเฮ็ด เปิดร้านขายเสื้อผ้ากีฬา
อ๋อครับผมแม่นครับ
อ๋ออยู่ไสอยู่แต่เปิดอยู่ไส
อยู่ร้อยเอ็ดครับผม
อยู่ร้อยเอ็ด
ครับผม
บัดทีนี้มีประสบปัญหาเกิดขึ้นคือโรคระบาด
แม่นครับ
เฮ็ดให้การขายเสื้อผ้ากีฬาของเฮานี่สะดุดบ่
โอ้ช่วงนั้นสะดุดได้พี่
สะดุดแฮงแม่นบ่
เพราะว่ากิจกรรมพวกกีฬายังเขาบ่ให้จัดไหมครับ
อ๋อเออแม่น
ก็คือว่า แทบทุกมื้ออยากมานาทุกมื้อครับตอนนั้น เพราะอยู่กับบ่มีงานเฮ็ดแม่งซี่ไหมครับช่วงเปลี่ยนถือว่าบ่มีงานเลยไหมครับ
ครับ ครับ แล้วจุดเปลี่ยนว่าโควิดเกิดขึ้นมาเสื้อผ้ากีฬาขายบ่ได้แล้วมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานเนี่ยเฮาไปเอาความรู้มาแต่ไสในเรื่องของการวางแผนออกแบบขุดนี่
ความรู้ตอนนั้น แรกๆเลยจะมาจากพี่ชาติซื้อสปอร์ตครับผม
อ๋อ
คนที่แนะนำเฮ็ดเสื้อผ้ากีฬากันได้พี่ชาติครับเป็นไอดอลผมเลย
ครับ ครับ
เสื้อผ้ากีฬากับพี่เราเป็นคนพาไปเฮ็ดแล้วก็โคกหนองนานี่ก็เราพาน้องคือมาลองเฮ็ดตัวนี้เบิ่ง
ครับ
ผมก็เลยไปศึกษาเบิ่งจากพี่ชาตินะครับ
ครับ
แต่ว่าส่วนมากก็เฮาจะศึกษาจาก ใน YouTube พร้อม
ครับ
จากรุ่นพี่หลายๆคนนี่แหละครับ
ครับ
แต่ที่ไปเบิ่งก็มีของพี่ชาติซื้อสปอร์ตครับอยู่บ้านหมากหมอเนาะ
ไปเห็นแล้วเป็นจังได
โอ้งามครับผม
งามติ
ต้นไม้ของเราหลายปีแล้วนะครับ
ครับ
สวยๆครับผม
อ๋อ แล้วบัดนี้เฮาวางแผนขุดเลยติคือจังไดบัดนี้
ปีแรกเลยนี่ผมจะขุดสาในนี่ก่อนครับ
ครับ
สาเลข8ตัวนี้ก่อน แล้วก็ปลูก
เฮ็ดเต็มพื้นที่เลยแม่นบ่12ไร่นี่
12 ไร่นี่ คลองจะเต็มพื้นที่เลยครับ แล้วก็เหลือเป็นช่องเฮ็ดนาไว้ช่องกลางเป็นช่องเป็นช่องไหมครับ
อ๋อ ครับ
พื้นที่เฮ็ดนาจะอยู่ประมาณ5 ไร่ครับตอนนี้
อื
ที่มันเหลือครับผม
ม
แต่เขาก็บ่ได้ซีเรียสเหมือนกันครับว่าเฮ็ด ส่ำเขาได้กินเนาะ
ครับ
เขาบ่ได้อิหยังไหมครับ
อ๋อ วางแผนขุดแล้วอันดับแรกคือขุดสระหน่วยนี้
ครับผม แล้วก็ปลูกต้นไม้ยาวไปเลยครับวันนี้
ครับ
แต่ต้นไม้มูตอนปีแรกตายหลายกันครับผมต้นไม้
ครับ เอาแล้วญาติพี่น้องเพิ่นมาว่าหรือว่าแปลงนี้นี่เพิ่นเฮ็ดนาแล้วมันได้ข้าวแล้วเฮา เอาที่มาปลูกต้นไม้เพราะว่าในพื้นที่ข้างๆเนี่ย มีตั้งแต่เป็นที่โล่งเลยไหม
ครับผม แต่ว่าเขาก็บ่ได้ค่อยซีเรียสเรื่อง นั่นปานใดครับเพิ่นบ่ค่อยว่าหรอกครับเพิ่นก็บอกว่าสูอยากเฮ็ดหยังก็แล้วแต่จังซี่แหมครับ
ครับ
แต่ก่อนก็ให้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเขาก็มาขอเดี๋ยวปีนี้ผมจะเฮ็ดเด้อนะครับก็เลยมาเริ่มมาขุดคลอง
อืม ครับ
ขุดสาขุดหยัง
ครับ
ครับผมประมาณนี้แหละครับ
อ๋อ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าอิหยังดอก
แล้วงบประมาณนี่เพิ่นได้มาขุดนี่ได้มาแต่ไส
เอางบประมาณก็ใช้ของเจ้าของนี่แหละครับ
อ๋อส่วนตัวเอง
ครับผมแต่ว่า
บ่ได้เข้าโครงการบ่ได้มีหยังแม่นบ่
บ่มีเข้าโครงการหยังครับผมเพราะว่าเราบ่มีเวลาไปอบรมนำเพิ่นไหมครับ
โอ้ ครับ
เพราะว่าได้ยินว่าเข้าโครงการนี้มันต้องไปอบรม
ครับ
เขาก็บ่มีเวลาไปไหมครับ แล้วก็โชคดีอย่างหนึ่งแมคโครก็เป็นแมคโครของพี่สาว
อืม
เขาก็
อ๋อ
มีแต่เติมน้ำมันซื่อๆจังซี่ไหมครับ
ครับ
เติมน้ำมันกับจ้างคนขุด
ครับ
เขาก็บ่ได้ งบก็บ่ได้บานปลายปานใดครับผม
ครับผม แล้วเอาเวลาใดมาเฮ็ดให้นี่เพราะว่าเห็นบอกว่าเปิดร้านอยู่ร้อยเอ็ดแต่ว่าแปลงนี้ตั้งอยู่ที่
ครับผม อยู่นาเชือกสารคาม
นาเชือกมหาสารคาม
ครับผม เวลาที่ใส่มันมีอาทิตย์ละมื้อครับผมคือวันอาทิตย์ก็ยังมื้อนี้แหละครับ
เกษตรวันหยุด
อาทิตย์ละวันแม่นครับผม
อาทิตย์ละวัน
อาทิตย์ละวันครับ
เอาคันอาทิตย์ละมื้อนี่ เฮาแบ่งเวลาไหนมาฮอดสวนจักโมง
เพราะว่าผมจะออกจากร้อยเอ็ดมาจะเป็นตอนกลางคืนวันเสาร์
คือวันเสาร์
ครับก็แกมานอนอยู่บ้าน ตอนเช้าก็ออกมานี่แต่เช้าเลยครับออกมาสวนแต่เช้าอยู่แต่เช้าจนค่ำ
ครับ ครับ
ยามค่ำก็ค่อยกลับไปกินข้าวกับผู้เฒ่าอยู่บ้านอีกใช่ไหมครับ
ครับ
กับพ่อกับแม่เอ้ยกับแม่ผู้พ่อเสียแล้วครับผม
ครับ แล้วก็จะค่อยกลับร้อยเอ็ด
ก็ค่อยกลับร้อยเอ็ดอีกที่หนึ่งครับผม
เฮ็ดมาจากปีแล้วเฮ็ดแบบนี้
อยู่นี่อยู่3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้ว
3 ปีกว่าเลยครับมาอยู่นี่ครับ
โอ
เที่ยวไปเที่ยว้มาอยู่นี่แหละครับ
ครับ แล้วตอนนั้นเฮาจินตนาการไว้ว่าภาพที่มันสิเกิดขึ้นในแปลงนี่เนี่ยมันสิเป็นจังได
ตอนนั้นนี่คิดแต่ว่าอยากได้อุโมงค์ครับผม
ครับ
อยากได้อุโมงค์เป็นอุโมงค์ต้นไม้เนาะคืออย่างรุ่นพี่ที่เบิ่งใน
ครับ
YouTube เพิ่นไหมครับเห็นอุโมงค์แต่ละคนเพิ่นืมีแต่งามๆก็เลยว่าอยากเฮ็ดอุโมงค์ยาวไปเลยครับจนสุดนาเลย
อ ม ครับ
คิดภาพแต่ว่าประมาณนั้นแหละครับ
อ๋อ ครับ
กับอยากได้ต้นไม้
อยากได้อุโมงค์ต้นไม้
แม่นครับผม
ตั้งแต่เมื่อเริ่มต้นที่เฮาอยากได้จนถึงมื้อนี้เป็นจังไดบัดนี้
ก็เริ่มใกล้ความจริงแล้วครับ
เริ่มเกิดความจริงแล้ว
ครับผมเพราะว่าจะมีโซนอุโมงค์ต้นไม้ก็เริ่มจะงามแล้วครับ
ครับผม
อีกจักหน่อยก็สิเป็นความฝันคือยังในความฝันอยู่ครับตอนนี้
ครับ นี่ใส่เฉพาะวันอาทิตย์เด้อพี่น้องหนึ่งสัปดาห์นี่ใส่แค่วันอาทิตย์ในการเฮ็ดเกษตร
ครับผม แม่นครับ
อยู่ในนี่ล่ะในแปลงของเจ้าของนี่ล่ะ เอาวันนี้นี่สิขออนุญาต พาเขาไปเยี่ยมชมแปลงนี่บ่12 ไร่นี่
อ๋อได้ครับผมได้เลยครับ
ได้เต็มพื้นที่เลยเนาะ
ได้เต็มมือนี้เลยครับเอาจนเบื่อไปเลยครับผม
<laughs> เอาเบื้องด้านหลังเขาเนี่ยอันนี้ สระน้ำนี่เห็นบอกว่าเจอประสบปัญหาอหย่าง
สระตัวนี้มันจะเป็นดินดานไหมครับเป็นดินแข็งพี่
ดินดานตีอ๋อ
พอต้นไม้หมู่ปลูกอ้อมมันก็ ต้นม่วงก็3 ปีได้อพี่แต่ว่ามันบ่ใหญ่
ครับ
แต่เขาก็บ่ได้ซีเรียสตัวนี้เพราะว่า พื้นที่ตรงเนี้ยผมจะมาสร้างบ้านอยู่นี่อนาคตนะครับ
ครับ
ตรงนี้ผมก็จะมาถมใหม่ก็จะมาปรับปรุงใหม่อยู่ครับเขาก็เลยบ่ได้ซีเรียสต้นไม้หมู่นี้
อ๋อ ครับ
ส่วนหลังๆต้นม่วงก็บ่ค่อยงามครับ3 ปีก็น้อยๆหนึ่ง ต้องปรับ
อันนี้คือเจอปัญหาเรื่องดินเนาะ
ครับผม
ดินแล้วก็ปลูกพืชบ่งามครับพี่น้อง อ๋อแล้วน้ำนี้มีปัญหาบ่
น้ำบ่มีปัญหาเลยครับ น้ำฝั่งนี้ก็ห้วยเขาได้ฝั่งนั้นก็คลองกับเขาก็เป่งลงได้ครับผม
ครับ ครับโอ้แต่
น้ำนี่หลายครับผม
ว่าขาปลูกไม่ผลเนาะ
ครับผม
ไม่ผลบ่ได้ผลผลิตเลยเป็นบ่
บ่ได้ครับผมมีหน่วยแต่ว่าก็บ่พอที่มันจะหน่วยแค่ๆแก่นๆครับผม
เออ ครับ
ดินมันบ่ค่อยดีนะพี่ ทั้งฟางคุมทั้งปุ๋ยทั้งหยังเฮาเอามา แล้วก็รู้สึกว่าบ่ค่อยปานใด
ว่าไงว่าเขาสู้แล้ว
สู้แล้วครับหม้องนี้สู้แล้ว
ครับ
แต่ว่าผมจะเอาดินดีๆเขาเอิ้นว่าเบิ่งในอันรุ่นพี่เนาะเพิ่นว่า
ครับ
คันอยากปรับปรุงเพิ่นเอาดินมาถมใหม่ไหมครับ
อ๋อหนาดินบ่
แม่นครับผม
อ๋อ
เอาหน้าดินมาถมแล้วหม้องนี้มันต้องยกพื้นที่อีกหน่อยหนึ่งครับ
ครับ
แล้วก็น่าจะเป็นวิธีแก้ไขอีก <laughs> แบบหนึ่งครับผม
ครับผม แล้วแต่ว่าต้นไม้ป่างามเนาะต้นไม้ป่าเนี่ยอันนี้ไปป่าปลูกพร้อมกันเป็นบ่
แม่นครับ แม่นครับผมรุ่นนี้3 ปีครับผมรุ่นนี้
โอ้ ปลูกไม้สักพี่น้องถือว่าเปลี่ยนแปลงไปหลายครับนี่ อันนี้สัก3 ปี
ครับผม
โอ้สักกับประดูป่าพี่น้อง แต่ว่าเห็นสวน คือจะเป็นระเบียบดีแต่ขาเห็นต้นไม้คือยังไม่พากัน แต่งกิ่งคือบ่มีใบคือบ่มีกิ่งที่มันละเกะละกะ
กลับมานี่วันอาทิตย์เมิดมือทั้งเทียนนี่แหละครับต้องติดมือตลอด
ต้องติดมือตลอดเลย
ครับผมเวลากิ่งปุ๊บเขาก็ตัดไหมครับเขาก็แต่งกิ่งตลอดครับผม
อ๋อ ครับผม
ถือคนละไม้คนละมือครับผมมา
อ๋อ
กับภรรยา
เออแล้วในการวางแผนปลูกต้นไม้นี่เด้เฮามีวิธีการบ่เพราะว่าเห็นฝั่งนี้มันติดกับห้วยสาธารณะแม่นบ่
แม่นครับทั้งนี้ห้วยสาธารณะครับผม
ครับอืม
เขาจะปลูกเป็นแนวครับผมแต่ที่จริงอ่ะผมปลูกฝั่งนี้พร้อมเด้แต่มันหนึ่ง
ครับ
ปลูกแล้วมันตายไหมครับแล้วเขา
อ๋อปลูกฝั่งอันนั้น ติดคลองเนี่ย
แม่นครับแต่ผม
อ๋อ
บ่ได้ปลูกที่คือยังทรงทางนี้ครับผมจะปลูกห่างๆไปแต่บัดมันก็บ่เหลือ
ครับ
เพราะว่าก็จักมีงัวแหน่จังซี่ไหมครับ
อืม ครับ
ก็บ่รู้ว่าหยังเพราะมันบ่ขึ้น แต่ส่วนนี้ดูแลดีครับผม ต้นไม้ทางนี้ดูแลดีเลย
ครับอ๋อปลูกห่างจากเมตรนี่คะ
ช่วงนี้มันจะมีเม็ดเคิงครับผม
ครับ
ข้างบนพร้อมข้างล่างพร้อมแล้วก็สลับเป็นสลับพันธุ์ปลากันไหมครับ
อ๋อ
ช่วงนี้เม็ดเคิงเม็ดเคิงแต่ตายหลายกันพี่ข้างบนครับ พอตั้งเทียงัวมามันก็กัดไปเรื่อยตามภาษางัวครับ
อืม
<laughs>
ปกติเขานี่ปลูกตั้งแถวสองแถวหรือแถวเดียว
สองแถวครับผม
สองแถวตี
แถวนี้ข้างบนแล้วก็ข้างล่างใช่ไหมครับ แต่นี่มันก็ตายไปเรื่อยครับ
อืม
แต่เขาก็มีมาปลูกเสริมเรื่อยอยู่ครับผม
ครับ โอ้แต่ว่า ต้นมะค่าโมงก็งามดีเนาะมะค่าโมงต้นประดู่แดงก็งาม
ครับ มะขามโมงต้นนี้ ปีที่แล้วเพียงนี้นะพี่
เออ
ที่เขาเดินกันนะประมาณเพียงนี้แหละเพียงทองเขาเนี่ยแหละครับ
ครับ โอ
เนี่ย้ต้นนี้ครับปีนี้สัตว์ขึ้นบางอย่างสูงเลยครับ
แม่นโอ้สักก็งาม พะยุงก็งามเนาะ
ครับผม
แตกยอดมันออกดอกแล้ว โอ้แต่มื้อนั้นบ่ได้เริ่มปลูกคันบ่มีโควิดก็สิ
<laughs> ก็สิเป็นไฮนาคือเก่าครับผมคิดว่า
บ่มีหยังซี่เด้ล่ะเนาะ เออ แล้ววันนี้ยามเฮาเฮ็ดงานนี่จิตใจเฮาอยากมาสวนบ่
โอ้จิตใจเฮ็ดงานอยู่จิตใจมาอยู่สวนตลอดเลยครับพี่
แม่นบ่
แม่นครับหาลางเที่ยเฮ็ดงานแล้วช่วงค่ำ สวนกันกับ ภรรยาเนาะ
ครับ
คิดฮอดต้นไม้ขับรถมาจากร้อยเอ็ดมาเบิ่งต้นไม้ยามมื้อคืนครับผม
มันไว้ยามคืน
แม่น ช่วงปลูกไม้เอามาหดพร้อมนะครับเอาเรือเนาะเอาเรือมาหดน้ำต้นไม้ยามมื้อคืนผมก็เอาสปอตไลท์ส่อง
ติ โอ
แฟนผมเป็นเอาสปอตไลท์ส่องให้ผมผมก็เอาเรือนี่แหละหดน้ำต้นไม้
้ ครับ
เรือก็เอาลงห้วยไปครับ
ครับ
ก็ลากหดหด คนก็จะว่าบ้าคือกันล่ะสูมันเป็นบ้าอย่างมาหดน้ำยามมื้อคืนเอายามเว้นบ่มีเวลานะครับเนาะ
โอ้ โอ้ เออ
เขาใส่เวลามีเวลายามมื้อคืนจังซี่ไหมครับกับวันเสาร์อาทิตย์
ครับผม
อันนี้ก็ต้นนี้ครับพี่ต้นไอ้ นี่ไหม
มะขามป้อมบ่
มะขามป้อมแม่นครับ
มะขามป้อม
ขามป้อมครับผม
อืม
มันที่เหลือบุนี่
โอ้แต่ว่าหมองนี้ที่น้องมันเจอปัญหาครับพี่น้องนั่นก็คือ ดินเป็นดินดาน ต้นไม้ผลนี่สิบ่งาม
ครับ
หมองนี้สิวางแผนว่าจังไดนี่หมองนี้
นี่ครับโซนนี้ผมจะมาปลูกบ้านในโซนนี้ไหมครับมันไฮแลกที่ติดถนนเนาะ
อ๋อเนี่ย ครับ
ผมจะว่าตรงนี้ก็จะยกขึ้นสูงประมาณนี้ครับประมาณไอ้คูห้วยเพราะว่าเวลาน้ำมามันก็จะปลอดภัยครับผม
ครับ อืม
แต่โซนข้างหน้านี้ผมก็จะถมที่ให้หมดแล้วก็เฮ็ดเป็นสวนแม่พี่
ครับ
คืออย่างในอันนี้แหละครับคืออย่างบ้านสวนนี่แหละครับ
อ๋อบ้านสวนป่านี่เนาะ
ตรงนี้จะเป็นบ้านสวนโซนแรกครับมันจะแบ่งเป็น3โซน
ครับ ครับ
โซนแรกก็คือบ้านสวนนี่แหละครับ มีบ้านแล้วก็มีสวน
อันนี้เพิ่นจินตนาการแล้วก็ออกแบบวางแผนไว้ครับพี่น้อง
แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสเต็ปสุดท้ายเด้อพี่เพราะว่า
ครับ
เราต้องดูแลต้นไม้ก่อนไหมครับดูแลพวกนากับไอ้กับป่าก่อน
อ๋อ ครับ
อีกอนาคต ใกล้ๆเราสิกลับมาอยู่บ้านพุ่นครับเราจะเฮ็ดนี่เป็นบ้านสวน
อืม โอ้ยไงวะคือเฮ็ดโครงสร้างให้มัน สำเร็จซะก่อน
แม่นครับผม
อ๋อ
เพียงต้นไม้ส่วนฮอดปานนั้นปุ๊บต้นไม้เราจะบ่ได้มีหยุ่งเด้พี่เนาะ
แม่นครับ
ต้นไม้ก็ใหญ่ไปหมดแล้วเราจะบ่ได้แตะต้นไม้แล้วเราจะได้มา
ครับ
รับผิดชอบแต่ โซนบ้านสวนนี่แหละครับ
ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเฮ็ดนาอยู่บ่เนี่ย
เฮ็ดนาอยู่ครับเพิ่งหว่านไปได้2มื้อครับผม
เฮ็ดนา อ๋อ
หน่อไม้ก็พอได้กินนะพี่พอได้ปลูก
อันนี้ไผ่
ไผ่กิมซุงครับผม
กิมซุง
อาทิตย์ผ่านก็ตัดไปหลายน้อยครับแต่ว่าผมจะจงไว้เหลือแค่2ลำแค่นี้ไหมครับ
เป็นหยัง
คันไว้หลายแล้วมันจะหกครับผม
อ๋อ
ผมจะเหลือไว้แค่นี้แหละ
ครับ
แต่ให้มันนั่นจับหน้าดินในพร้อมครับผม กันนอกพอได้กินอยู่ครับ
อ๋อดิ ไผ่กิมซุงนอรสชาติอร่อย
ครับผม อ๋อแซ่บแซ่บครับผม
อ๋ออันนี้เขาต้องสางเลยๆบ่คือบ่เห็นมันหก
เฮ็ดได้ แม่นครับผมสางเรื่อยๆครับ
คันเขาบ่สางเด้ขานี่เป็นจังได
เป็นโอ้แบบพุ่มออกเลยเหรอครับ
เป็นภูมิไปเลย
คันช่วงใดคัน2-3อาทิตย์บ่ได้กลับนี่มานี่เต็มแล้วครับนี่
อ๋อ
ต้องมาสางพุ่มออก
ครับ การปลูกไผ่ก็ต้องระวังให้ดี
ครับผม
ต้องดูแล นะครับ โอ้แต่เห็นส้นไม้ป่าแล้วงามครับพี่น้องมึง อันนี้สัก3 ปี
แม่นครับ
อย่างหน้ากับ3 ปีแม่นบ่
3 ปีซ้ำกันครับผม
โอ
ผมป้ลูกเป็น2ชั้นนี่คือยังว่าล่ะพี่แล้วก็ปลูกสลับไหมครับ
ครับ
ข้างบนก็มีสลับยางนาต้น ไอ้นี่แหละครับ ยางนาต้นสัก
บ่ห่างบ่ทีเนาะแม่นบ่หรือว่าพอดี
ก็มันก็แล้วแต่มุมมองของคนแต่ละคนนะครับว่าห่างกับที่ไหมครับแต่ว่าผมบ่ได้นั่นดอกแต่ว่าผมคิดว่าเดียวว่าให้มันเป็นระเบียบ
ครับ
แต่ผมบ่ได้สนใจว่ามันห่างมันทีปานใดแต่ว่าปลูกทีมันก็ตายไปพี่
อืม ครับ
แต่ผม ของผมน่ะอยากให้มันเป็นแค่2แถวให้มันเป็นระเบียบไปจังซี่ไหมครับ
อ๋อ
แต่มันก็ตายหลายอยู่ครับทั้งหลัง
คันเฮาเห็นจังซี่นี่ชื่นใจบ่นี่ต้นไม้ที่เขาเติบโตนี่
สุดยอดแล้วครับ ชื่นใจอย่างคักเด้พี่
ครับแต่ว่าตอนนั้นเขาเป็นนักธุรกิจหรือว่าเป็นเจ้าของร้านนี่
ครับ
เขาเคยมีมุมมองแบบนี้บ่ว่าต้องมีป่ามีสวนเป็นของเจ้าของเคยคิดบ่
ตอนแรกบ่คิดเด้พี่
แม่นบ่
ตอนแรกบ่คิดว่าจะมามีป่ามีหยังซี้หรอกครับ แต่พอได้เฮ็ด ทีแรกมันคือจั่งว่าโควิดมาเนาะพอได้เริ่มเฮ็ดแล้วปึ๊บใจมาแล้วครับบัดนี้ ใจเริ่มขึ้นเรื่อยๆเริ่มคุมื้อนี้นี่จักไผสิว่าเป็นบ้าก็แล้วแต่เพิ่น
ครับ
<laughs> เฮาบ่ได้ไปซีเรียสนำคำคนเพิ่นว่าดอกครับ
อ๋อ
แต่ละคนเพิ่นว่าดีก็มีเด้พี่เพิ่นว่าเออคืองามแท้เฮ็ดได้จั่งใดเพิ่นก็ว่าคือกันครับ
ครับ
ห่าลางคนเพิ่นก็ว่าเฮาปลูกจั่งซั้นจั่งซี้ก็อันนั้นก็แล้วแต่เพิ่นเนาะคนเฮามันคิดบ่คือกันนะครับผม
แม่นครับ แต่พี่น้องบริเวณข้างเคียงยังว่าล่ะเพิ่นมีตั้งแต่ทุ่งนาแต่ว่าโซนนี้นี่สิเป็นนาก็มีหน่อไม้ป่าก็หลาย นะเอาเขามีกรรไกรมานี่พอดี พี่เห็นเนี่ย
ครับผม
น้องขามีการแต่งกิ่งต้นไม้ที่สวยงามอยู่ตลอดเวลาเลย
ครับ
แล้วคันจั่งต้นยางนาเนี่ยเขามีเทคนิคหรือว่ามีวิธีการแต่งกิ่งบ่
อ๋อวิธี
ว่าเขาต้องตัดประมาณใด
ครับผมจากการวิธีการแต่งกิ่งก็ตัดประมาณนี้แหละพี่ให้มันห่างออกจากโคนมาจักหน่อยไหมครับ
อ๋อเนี่ย
ครับผม
เพราะอิหยังครับ
ให้มันช่วงเนี้ยคันเราตัดติดบ่ครับช่วงนี้มันจะเป็นแผลเวลามันนั่นไหมครับ แต่เวลามันแห้งมาช่วงนี้มันก็จะสลัดทิ้งไปเองไหมครับ
อ๋อ
ทิ้งตัดตัวนี้ก็
อ๋อนี่เนาะ
แม่นครับ
อ๋อนี่แบบนี้เลย
แม่นครับ
อ๋อตัดจำบ่ได้แม่นบ่
ก็คันตัดจำมันก็จะเป็นแผลตัวนี้เลยพี่
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวมันก็จะสลัดหลุดไปเองนะครับ
คือจังอันนี้แม่นบ่นี่น้องขานี่แม่นบ่ที่เขาสิเริ่มสลัดแม่นบ่
แม่นครับนี่แหละครับนี่
อ๋อนี่ดึงให้พี่น้องมึงนะ
นี่ครับ
นี่อ๋อเนี่ย
แม่น
อันนี้คือบ่เป็นแผลเลยแม่นบ่นี่
แม่นครับผม แต่คันว่าตัดจำมันเพิ่นว่ามันจะเป็นแผลว่าซั่นครับ
ครับ
แต่นี่ผมตัดแต่หลายปีแล้วมันก็ได้ปีกายปี
เดี๋ยวเขาก็สิค่อยๆแห้งไปเอง
มันค่อยสลัดมันไปเองครับ
อ๋อต้นไม้ทุกชนิดบ่หรือว่าจังได
แต่ผมจะเฮ็ดแบบนี้ทุกชนิดเลยครับ
ทุกชนิดเลยเนาะ
ครับผม แต่จักหน้อยก็สิมีเห็ดเด้พี่
เอามาหว่านเอาติ
ผมเอามาลงในปีหนึงแล้วครับ
แม่นบ่
แต่บ่รู้ว่าสิมีไปบุญเนี่ยผมเอามาซื้อเสื้อเห็ดมาลงในปีหนึงแล้วครับ
เอออย่างของขาเนี่ยเป็นหยังคันพี่ว่ามองว่ามันคือหกเลยนี่มีหญ้าคาเต็มเลยนี่
หญ้าคาพี่มันบ่ไหวครับผมเดี๋ยวมันก็
แต่ว่าเฮาอันจังซี่เฮาซีเรียสบ่
อันนี้บ่ได้ซีเรียสครับผม
เพราะอิหยัง
ต่อไปต้นไม้มันใหญ่ขึ้นมันก็จะคลุมหน้าดินเดี๋ยวมันก็จะตายไปเองครับ
ครับ
ตามที่รุ่นพี่เพิ่นว่าเพิ่นเดี๋ยวมันก็ตายไปเองบ่ต้องไปสนใจมันเพิ่นว่าครับ
ครับ
แต่มันก็เริ่มตายหลายเด้อพี่เพราะว่าแต่ก่อนนี่หญ้าคาบักยาวเลยครับแถวนี้
เป็นป่าเลยแม่นบ่
แม่นเป็นป่าหญ้าคาเลยครับอันนี้เริ่มต้นน้อยแล้วครับแต่มันสู้หญ้าคาได้อยู่ครับ
ครับบ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเด้อนี่ปลูกถิ่มไว้เลยหญ้าคาของเขาก็อยู่ในนี่ล่ะเดี๋ยวมื้อนึงเขาบ่ได้แสงเขาก็สิตายไปเองบ่ได้ซีเรียส โอ้ยางนาโซนนี้เริ่มงาม
3 ปีครับ
ปลูกกับไม้สัก โอ้
แต่ที่จริงผมบ่แต่งยาวเด้พี่แต่ว่า อันนี้ผมแต่งผมอยากมันออกมาถนนซื่อๆ ที่จริงผมก็อยากให้มันเป็นภูมิผมก็บ่แต่งหลายนะครับประมาณนี้แหละแต่อันกิ่งนี่ผมแต่งเพื่อนมันออกมาถนนไหมครับ
ครับ ครับ
ย่านเพิ่นพี่น้องผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวเพิ่นอย่างนั้นมันเกะกะเพิ่นครับผม
คันจังซี่นี่เฮาสิแต่ง ถึงประมาณใดนี่คะยังต้นนี้นี่ถือว่าสมบูรณ์เด้นี่
ครับผม
บัดทีนี้เฮาสิแต่งของเขานี่ กิ่งอันนี้เฮาต้องแต่งไหนไปหรือว่าเฮาต้องปล่อยไว้โดนปานใด
ผมว่าอันนี้ผมว่าจงไว้ก่อนก็ดีครับผม
ครับ
คันเราตัดขึ้นไปหลายมันจะเหลือแต่ปลายมันจะบ่สวยไหมครับ
อ๋อ
อันนี้ความรู้สึกผมเด้
ครับ
ที่อยู่ว่าเพิ่นมาอีมันขึ้นอีกน้อยเพิ่นแล้วค่อยจะแต่งออกจักน้อยครับผม
ครับ บ่แม่นว่าสิแต่งให้แต่เขาสูงชะลูดหลายบางครั้งในการ
ครับ
สร้างความสมดุลในการทรงตัวของเขาอาจสิลำบากแน่เนาะแม่นบ่
ครับผม
ก็ต้องให้เขาหาเลี้ยงหรือว่าให้เขา เป็นทรงพุ่มในจักหน่อย หรือว่าคันเฮาต้องการอยากใช้ประโยชน์นี่ที่มาจักหน่อยนี่ก็คือ ได้ใส่ฟืนเขาเด้
แม่นอยู่ครับผม
ใส่ฟืนไม้ยางนาพุ่นเด้
เนาะผมว่าคันบ่ซีเรียสให้มันใหญ่ขึ้นเกมนี้จักหน่อยก็จะเป็นเผาฟืนเผาถ่านไปพุ่นเด้ครับนี่
ครับ แม่น คันเฮาบ่รีบเร่งเกินไปก็ปล่อย
ครับ
ไปตามธรรมชาตินำก็ดี นะ โอมาโซนนี้ก็สิเป็น
อันนี้พยุงครับผม
พยุง
พยุงตัวนี้ที่จริงมันหลุดไปเทื่อนึงได้พี่มันต้นใหญ่แล้วมันนั่นลมมันพัดมันโค่นไหมครับ
ครับ
ต้นใหญ่กว่าหมู่แล้วตัวนี้บัดนี้อันนี้มันขึ้นใหม่ครับนี่
อ๋อนี่ขึ้นไหมติ
แม่นครับขึ้นใหม่มันโค่นไปเลยไหมครับ อันนี้ มันแตกขึ้นใหม่ครับผมเนี่ย
อ๋อ โอ้มีสมบัติหลายแล้วพี่น้องนี่เพิ่ง ด้านหลังเทั้งยางนาเทั้งไม้สัก เอามาปลูกเบี้ยซ้ำไหน
เบี้ยน้อยนะพี่ประมาณคืบหนึ่งครับผม
ครับ
ประมาณคืบหนึ่งคืบกว่า เบี้ยน้อยๆนะครับ
โอ้พยุงก็งามสักก็งาม อันนี้ไม้หยังคะนี่ ป๊าด
อันต้นใหญ่ครับอ๋อกฐินเทพาครับผม
กฐินเทพา
ครับ
โอ้อันนี้ปลูกพร้อมกันมั้ยเนี่ย
3 ปีพร้อมกันพี่
3 ปีพร้อมกัน
ครับ อาทิตย์ที่แล้วผมมาแต่งกิ่งตัวนี้ครับผมอยากให้มันสูงขึ้นเล็กน้อยมันกิ่งมันหนาโพด้
โอ เอากฐินเทพาเนี่ย ในการแต่งเองกับแต่งคล้ายๆกันเลยแม่นบ่
ครับผมแต่งคล้ายๆกัน
อันนี้ใส่กรรไกรตัดเอาติ
โอ้อันนี้กรรไกรได้เลื่อยไหมพี่
เอาติ
<laughs> กรรไกรบ่ไหวครับมันใหญ่
โอ้ โอ้แห่งตัดแห่งแตกพี่น้องแห่งตัดแห่งสูงกฐินเทพานี่อันนี้3
ครับ
ปีคือกัน
3 ปีครับผม
โอ้สิได้ใส่งานเนาะตัวนี้
มันเป็นต้นไม้ที่มันใหญ่ไวไหมครับผม
โอ้
มันใหญ่ เพิ่นว่าประมาณ9 ปี 10 ปีนี่ก็ใช้งานเพราะว่าต้นลำใหญ่ครับ
ครับ โอ้นี่พี่น้องนาปลูกครับ กฐินเทพานี่ ไป
ต้นใหญ่ดีครับผม
อันนี้เป็นจากต้น
กฐินเทพานี่มี 3ต้นครับผม
ครับ
แต่โซนนี้มันมี3ต้น
ครับ
แต่โซนข้างหลังก็จะปลูกก็มีครับเพิ่งมาปลูกที่หลังแต่โซนนี้ตอนแรกผมซื้อมาเลยพี่มันซื้อมาต้นละ20-30 บาท วันนี้ผมเลยบ่กล้าซื้อมาหลายผมบ่รู้ว่าตอนแรกผมเนาะผมนึกว่าเป็นกฐิน บ่คิดว่าที่เป็นกฐินเทพาผมคิดว่าคือยังเป็นแบบกฐินนรงค์ไหม
ครับ
ผมเราบ่ค่อยมักไม้หมู่นั้น บัดมาปลูกแล้วอัน คนจะว่าอ๋อรุ่นนี้มัน ไอ้คือว่าไม้มันดีเพิ่นว่าปลูกได้
แม่นครับ
เพิ่งมารู้ที่หลังครับ
ครับ
ผมก็เลยมันบ่ได้มาหลายตอนแรกครับ
โอ้นี่
เลยบ่ได้ซื้อมาหลาย
เบิ่งการเติบโตพี่น้อง ใหญ่กันสามารถใส่ฟืนก็ได้หรือว่าสามารถเอาไม้ไปใส่ก็ได้
ครับ
4-5 ปีก็ได้เลยเด้นี่เนาะ
น่าจะได้ที่พี่
โอ
4-5 ปีครั้บ
นี่น่าปลูกครับพี่น้องตามหัวไรไปนะ โอ้นี่มี3ต้น
ครับ3ต้นเลี้ยงกันพี่
สิลงเพิ่มอีกบ่นี่
ผมว่าจะเอามาลงเพิ่มครับผมว่าเอามาปลูกเสริมทั้งฝุ่นมันใหญ่ไว้ไหมครับ
ครับ
ปลูกข้าวเดียวมันผมว่ามันน่าจะทันพวกรุ่นพี่เนาะ ผมว่า
แม่นแม่นแม่นนี่ขนาด3 ปีนี่
ครับ
ยังแซงสักแซงพยุงแล้วนี่ โอ้ถือว่าไปได้เร็วครับพี่น้องกระดิ่งในผ้านี่เป็นไม้ที่น่าปลูกมากๆเลย โอ้ ไปทางไหนต่อ
ลงไปนี่ก็ได้ครับผม
ครับ